สวัสดีครับ ร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ เครื่องนี้เป็นรุ่น Xiaomi Mi Note สิบ Lite นะครับ ของคุณ pakin ส่งมาจากต่างจังหวัด เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเก่านะครับ อันนี้คือจอตัวเก่าของลูกค้า จอเนี่ยมันเสียไปนะครับ สีจอเนี่ยมันเพี้ยนๆ ข้างบนมีแถบดำๆ แล้วก็มืดไปเลยประมาณนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของจอ Mi Note สิบ Lite อ่า แล้วก็ฝาหลังของลูกค้านะครับ นี่คือสภาพฝาหลังของลูกค้าตอนที่ส่งมานะครับ ก็น่าจะโดนมาพอสมควรเลย เสียทั้งหน้าเสียทั้งหลังเลยนะครับ ตัวนี้นะ ฝาหลัง Xiaomi อ่า Mi Note สิบ Lite นะครับ เป็นแบบนี้อ่า ทางร้านก็ได้ทำการเปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือหน้าจอด้านหน้าใส่จอตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ และนี่ก็คือด้านหลังครับ นี่ ใส่ฝาหลังตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ฝาหลังที่ร้านมีเปลี่ยนนะครับ นี่ นะ เราก็ทำการซ่อมให้ลูกค้าไปนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวจะเช็คเครื่องนะครับ ให้ลูกค้าก่อนที่จะส่งกลับ เครื่องนี้ ไม่มีซิม เดี๋ยวผมขอใส่ซิมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เช็คซิมให้ลูกค้าด้วย เครื่องทุกเครื่องของต่างจังหวัดที่ส่งมาก็จะ ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ เช็คเครื่องให้ลูกค้าดู ก่อนที่จะส่งกลับ อ่ะเดี๋ยวผมใส่ซิมเข้าไป มาดูที่หน้าจอก่อนนะครับ สีของหน้าจอนะครับ หน้าจอไม่มีเส้นไม่มีเดพิเซลนะครับ นี่ ใครที่จะเปลี่ยน Mi Note สิบ Lite ก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ ไอ้ที่เห็นเป็นคลื่นๆสีดำๆวิ่งๆเนี่ย อันนี้มันเป็นเฉพาะในวิดีโอนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่ามันจะไม่เห็นนะครับ เหมือนเราถ่ายหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ มันเป็นความถี่ของหลอดไฟ นะครับ อันนี้ทดสอบระบบสัมผัสนะครับ สัมผัสได้นะครับ ทดสอบสัมผัสอีกทีนึงครับ ก็เช็คง่ายๆนะครับ เช็คที่นิ้วมือ มันจะวิ่งตามนิ้วมือเรา สัมผัสได้นะครับ ต่อไปครับรุ่นนี้มันจะสแกนนิ้วตรงหน้าจอนะครับ ผม ทดสอบสแกนนิ้วนี่นะครับ ปึ๊บ สแกนนิ้ว สแกนนิ้วได้นะครับ นี่ครับ อีกสักทีหนึ่ง ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาทดสอบการโทร อันนี้เปิดลำโพงด้านล่างครับ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก สวัสดีครับ For English, please press nine.
ได้ยินนะครับ อันนี้ลำโพงด้านบน อ่ะ ได้ยินนะครับ อืม อันนี้หน้าผูนะครับ เซ็นเซอร์ดัก โอเค หน้าผูเวลาเราโทรครับ ต่อไปนะครับซิม แล้วก็ Wi-Fi ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อน ใช้รหัส Wi-Fi แป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้ก็เสียบชาร์จเลย อันนี้ทดสอบตัวชาร์จนะครับ ปึ๊บ มา ขึ้นชาร์จด่วนนะครับ ชาร์จด่วนก็คือชาร์จเร็วนั่นเอง อ่า มันจะขึ้นสายฟ้าสองอันนะครับ ไฟเข้าอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ อ่า ลองเสียบสายชาร์จอีกทีนึง ปึ๊บ อ่า ชาร์จเข้านะครับ ชาร์จด่วน นี่ครับ ใช้งานได้นะ อ่า ซิมขึ้นแล้ว Wi-Fi ขึ้นแล้วเนี่ย บลูทูธ อันนี้ไฟฉาย แฟลชด้านหลัง ใช้งานได้นะครับ หน้าจอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กดได้ครับ เพิ่มแสงลดแสง นี่ได้ครับ อ่า ต่อไปนะครับ ปุ่มกด อันนี้ลดเสียงครับ นี่ลดเสียง อันนี้เพิ่มเสียงครับ กดได้ ตัวสั่นทำงานครับ ล็อกหน้าจอ สแกนนิ้วอีกทีหนึ่งอ่าต่อไปนะครับวิดีโอ กล้องกล้องหน้ากล้องหลัง เดี๋ยวผมทดสอบกล้องหลังก่อนนะครับ อ่า อันนี้ถ่ายคลิปวิดีโอกล้องหลังนะครับ ทดสอบว่ากล้องหลังใช้งานได้ไหมไมโครโฟนของกล้องหลังนะครับ บันทึกเสียงต่างๆนะครับ อันนี้ของกล้องหน้านะครับ เราจะทดสอบกล้องหน้านะครับ ทดสอบ บันทึกเสียงนะครับแล้วก็ทดสอบถ่ายกล้องหน้านี่ดูนะครับ หนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค อ่าคราวนี้แล้วก็มาดูวิดีโอครับ เราจะทดสอบกล้องหน้านะครับ ทดสอบ บันทึกเสียงนะครับแล้วก็ทดสอบถ่ายกล้องหน้า ดูนะครับ หนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค โอเค นี่กล้องหลังครับ อันนี้ถ่ายคลิปวิดีโอกล้องหลังนะครับ ทดสอบว่ากล้องหลังใช้งานได้ไหมไมโครโฟนของกล้องหลังนะครับ บันทึกเสียงต่างๆนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็ทดสอบแอปบันทึกเสียงแล้วก็ ตอนโทรนะครับบันทึกเสียง ไมค์ ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบไมโครโฟนด้านล่างไมโครโฟนบันทึกเสียง ไมโครโฟนตอนโทรฮัลโหลฮัลโหลใช้งานได้ไหมเช็คฮัลโหลเช็ค ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบไมโครโฟนด้านล่างไมโครโฟนบันทึกเสียง ไมโครโฟนตอนโทรฮัลโหลฮัลโหลใช้งานได้ไหมเช็คฮัลโหลเช็คโอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ Mi Note สิบ Lite ของคุณ pakin นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ